ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นไปแสดงวิสัยทัศน์บนเวที Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ ทางด้านคุณเทพไทยนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปค่ะบอกว่า สิบเจ็ด ปีผ่านไปนายทักษิณยังขี้โม้เหมือนเดิมช่วงนี้ไปชมคลิปคุณเทพไทยค่ะ
ผมได้ฟังคุณทักษิณชินวัตร ได้แสดงวิสัยทัศน์ในรอบ สิบเจ็ด ปี บนเวที Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในหัวข้อทิศทางเศรษฐกิจจะขับเคลื่อนไปอย่างไร ทิศทางการเมืองไทยนับต่อจากนี้ ซึ่งเป็นการพูดท่ามกลางนักการเมือง ที่มีชื่อเสียงจำนวนมาก และก็นักธุรกิจ จำนวนมากมาย คำแรกที่คุณทักษิณพูด แม้ว่าอาจจะเป็นการพูดแบบติดตลก หรือว่าเป็นมุก โดยบอกว่า ไปอยู่เมืองนอกเสียนาน สิบเจ็ด ปี กลับไปเรียนโพสต์ ด็อกเตอร์เรล หรือนักวิจัยหลังจบปริญญาเอก ตอนบินกลับมาเครื่องบินผมมันบินช้า กว่าจะถึงบ้านใช้เวลาหกเดือน แวะโรงพยาบาลตำรวจก่อน คำพูดนี้ออกมาจิตใต้สำนึกของคุณทักษิณซึ่งแสดงให้เห็นว่า คุณทักษิณยังฝังใจ อยู่กับเรื่องนี้ และก็ไม่ยอมรับ กระบวนการยุติธรรมไทย ทั้งที่คนไทยทั้งประเทศ อยากจะตั้งคำถามกลับไปยังคุณทักษิณว่า คุณทักษิณกลับมา ก่อนที่จะกลับบ้านทำไมไม่แวะ ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก่อนสักหกเดือนด้วยซ้ำไป การแสดงวิสัยทัศน์ บนเวทีครั้งนี้ของคุณทักษิณผมคิดว่าไม่ต่างอะไรกับการ แถลงนโยบายตัวอย่าง ของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ซึ่งเป็นนโยบายฉบับย่อเป็นการฉายเป็นการฉายหนังตัวอย่าง ก่อนที่หนังจริงจะเข้าฉายในโรง ในโอกาสต่อไปนั่นก็คือการแถลงนโยบาย ต่อที่ประชุมรัฐสภาซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะนายกรัฐมนตรีจะต้องไปแถลง และก็จะต้อง ไปอ่านในที่ประชุม ซึ่งผมว่าคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดในวันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ของนโยบายหรือจะเป็นทั้งหมดของนโยบายของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เป็นได้ครับ ผมได้ติดตามและก็จด ทุกประเด็นทุกเม็ด เกี่ยวกับประเด็นที่คุณทักษิณพูด ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเดิมๆที่พูดกันมาเป็นเวลายาวนานนะครับ เช่นเรื่องโครงการครัวไทยไปครัวโลกเนี่ยพูดมาสัก ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว วันนี้คุณทักษิณก็นำมาพูดอีก นะครับเรื่องโครงการ Entertainment Complex หรือว่าบ่อนคาสิโน อันนี้ก็พูดและก็ถกเถียงกันมานาน วันนี้คุณทักษิณก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด เรื่องธุรกิจใต้ดิน Underground เรื่อง เว็บพนัน หวยใต้ดินซึ่งอันนี้คุณทักษิณก็ก็มีความชำนาญในเรื่องนี้ เพราะตอนที่เป็นรัฐบาลไทยรักไทยคุณทักษิณก็ เอาหวยใต้ดินมาเป็นหวยบนดินก็ก็ทำมาแล้ว นะครับรวมไปถึงการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งคุณทักษิณได้คิดและก็เปลี่ยนแล้วว่าจะแจกให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนพิการก่อน ในช่วงกันยายนนี้ นะครับ ซึ่งเป็นการแจกเงินสด ซึ่งตรงกับข้ามกับตรงกันข้ามกับแนวคิดเดิมของคุณทักษิณมากเพราะว่า คุณในอดีตคุณทักษิณเคยพูดเรื่องนี้ว่า รัฐบาลที่เขามีปัญญาเขาจะไม่แจกเงิน เลยทำให้ผมสงสัยว่าเอ๊ะทำไม รัฐบาลชุดนี้ด้อยปัญญาหรือเบาปัญญาหรืออะไรทำไมถึงมา ใช้วิธีการแจกเงินซึ่ง คุณทักษิณไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้น ในช่วงแรกแต่ว่าตอนนี้คุณทักษิณก็กลับมาเห็นด้วยแล้ว ในช่วงท้ายเป็นการสนทนา ซึ่ง คุณทักษิณได้พูดถึงเรื่อง รัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย อยากจะแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตย ผมก็สนับสนุนนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยจะทำให้เสร็จภายในหนึ่งปีหลังจากเป็นรัฐบาล วันนี้เลยมาหนึ่งปีแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย อยากให้คุณทักษิณได้บอกพรรค เพื่อไทยว่าขับเคลื่อนให้เร็ว ให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อย่าไปตั้งเงื่อนไขเรื่อง ห้ามแตะ หมวดหนึ่งกับหมวดสอง นะครับก็ควรจะเป็นการปล่อยให้สสรเขา เขาแก้ไขไปแล้วก็ได้เป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริงครับ การแสดงวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณในครั้งนี้จะเห็น ตัวตนที่แท้จริงของคุณทักษิณนะ ว่าคุณทักษิณผ่านไปสิบเจ็ดปีก็ยังเป็นคนเดิม ยังมีความมั่นใจหรือภาษาวัยรุ่นก็ยังมั่นหน้า ยังมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก แล้วก็ คิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเอง มีความรอบรู้ ในทุกเรื่องของประเทศไทย และเห็นได้ชัดว่าศูนย์อำนาจทางการเมืองที่แท้จริงยุคนี้เนี่ยอยู่ที่คุณทักษิณ และสิ่งที่ยืนยันว่าคุณทักษิณยังเหมือนเดิมก็คือยังเป็นคนขี้โม้เหมือนเดิม โม้บอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่งได้ไม่ยากและจะชนะเลือกตั้งเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอน นี่คือทั้งหมดที่ผมได้ ฟังคุณทักษิณได้แสดงวิสัยทัศน์และก็นำมา วิพากษ์วิจารณ์และก็แสดงความเห็นเพิ่มเติมครับ
นายเทพไทกล่าวว่าในการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของนายทักษิณคือผู้มีอำนาจตัวจริงทางการเมืองในยุคนี้และมีความมั่นใจในตัวเองสูงยังเป็นคนขี้โม้โอ้อวดเหมือนเดิมประกาศว่าเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งมาเป็นที่หนึ่งแน่นอน วันเวลาที่เปลี่ยนไปไม่ได้ทำให้นายทักษิณเปลี่ยนแปลงอะไรเลย นี่ก็เป็นในส่วนความคิดเห็นของคุณเทพไทค่ะ